ดีค่ะพนิตาโมทนีค่ะ เลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งค่ะ เป็นพันธุ์อเมริกันแบนด็อก ก็จะเป็นสุนัขที่ตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คดีเด็ดวันนี้ขอเสนอภาพยนตร์เรื่องหมาหน้าโหดในโหมดคิตตี้เฮ้ยเฮ้ยหมาตัวนี้ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้ตัวอย่างกับสิงโตนะครับดูสิเจ้าของเนี่ยดุถูกบังมิดเลยหน้ามันโหดจริงๆแล้ววันนี้นะมันดื้อกับเจ้าของครับแต่ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เจ้าของจะทำยังไงครับเนี่ย อืม ใครใครว่าหน้าโหด ใคร
เดี๋ยวหาตลับเมตรเดี๋ยวเอาตลับเมตรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ฮะอะไรนะ
ตลับเมตรมาดิ
อะไรพูดคล้ายๆกับว่าจะเอาตลับเมตรมาจัดการไอ้หมายักษ์ตัวนี้เอ้ยมันจะได้เหรอมันจะเป็นไปได้ยังไง
เป็นยังไง
นั่นตลับเมตรมาแล้ว
หืม
เฮ้ย
แม่บอกให้หยุดก็ต้องหยุดรู้ไหม ฮะ
อืม
เดี๋ยวเธอ
ฮะ อ๋อ ตลับเมตร ตลับเมตรกลัวตลับเมตรกลัวตลับเมตรเฮ้ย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 
ยังไง
โอ้ยนี่มันตลับเมตรไม่ใช่ดาบเลเซอร์โอ้ยเขากลัวเขากลัวโอ้ยตัวไม่ดูตัวเองเลยโอ้ไปดูกันอีกทีครับ หมาตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลยแต่พอเจ้าของควักตลับเมตรขึ้นมาเท่านั้น
เป็นยังไง หืม แม่บอกให้หยุดก็ต้องหยุดรู้ไหม ฮะ เดี๋ยวเธอ
พอเห็นตลับเมตรตาเหลือกเลยครับกลัวกลัวกลัว
ยังไง
กลัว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 แม่หนูขอละอย่าเอาตลับเมตรมาทำหนู มันโหดเหี้ยมเกินไป มันอำมหิตเกินไปนะแม่ หนูขอละ เออหนูกลัวหนูกลัวเออเออเออเก็บไปอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยแม่ แม่จ๋าฮะฮะไม่นะแม่ไม่เอาไม่เอาตลับเมตรปลิดวิญญาณตายแล้วไปเลยไปเลยไปเที่ยวเหรอครับไปหาหมอสมองสมองเราน่ะหมดแล้วลูกแล้วแค่ตลับเมตรก็กลัวก็มันน่ากลัวจริงๆอ่ะ
โอ้ยสุดสยองยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัวโอ้โหยิ่งมองยิ่งกลัวมันช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลัวสุดๆสยองสุดๆ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ก็จะเป็นสุนัขที่ตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะ แต่ว่าน้องจะชอบกลัวอะไรแปลกๆ เช่น กลัวตลับเมตรค่ะ เวลาเราเอาตลับเมตรออกมานะคะ น้องก็จะชอบกลัวแล้วก็จะชอบทำหน้าแปลกๆค่ะ
หน้าโหดเสียเปล่ากลัวตลับเมตร โอ้ยเสียไหมเนี่ย
ขอขอบคุณคุณพันนิตาโมทนีจังหวัดพิษณุโลกเรื่องสุนัขกลัวตลับเมตร ช่วงโหวตคดีเด็ดโดนใจกับครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปนสองปนฝบึงทองหลาง